หอมบัวคำนึง แซ่บ แซ่บแซ่บผักแซ่บเนี่ย
มามามาพี่น้องมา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 กินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ได้น้ำพริกอื้อหือจูนอื้อหือจูน แม่ประธาน พี่น้องนี่นี่นี่แบบนี้กระปุกแบบนี้300กรัมหอมๆเลย บ่รู้ว่าปลาร้าบ่ปลาร้าเดี๋ยวเราต้องไปซีมเบิ่ง เดี๋ยวต้องซีมเบิ่งก่อนว่ารสใดแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ใส่น้ำตาลมากับสูตรหอมดอง แม่ประธานแบบนี้บ่ใส่น้ำตาลเป็นสูตรเก่าแก่สูตรโบราณที่พี่น้องนี่ถ้าเอาไว้ข้างนอกอุณหภูมิปกติประมาณ7มื้อบ่เกิน7มื้อ ถ้าใส่ตู้เย็นได้14ถึง30วันกระปุกปลาร้านี่ไงแบบนี้เลย นี่ ไปลองนำกันพี่น้องมื้อนี้มากับลวกผักกาดแล้วก็ลวกผักกระเดาปิ้งปลาดุกตัวใหญ่ๆไว้แตก มาคุยมาคุย อันตอนแรกเขาจะคุย คุยแจ่วละก่อน มาพี่น้องตุยแบบนี้เลยเด้ สิบ่อันนี้ออกดอกตุยแบบนี้นี่ จากรสชาติที่เรากิน มันก็บ่แม่นปลาแดกมันบ่โนงนะมันเป็นแบบ ออกไปทางกลิ่นหอมขั่วทางแบบ จะคล้ายๆน้ำพริกปลาเผากับว่าแมนแต่ว่ากับแบบ แซ่บ มากินกับหอมดองกุยจะเข้ามาพี่น้อง แล้วก็ใส่หอมดองไว้น้ำร้อน สมผักบัวบ้านเฮา ของมันเข้ากันอีหลีพี่น้องแซ่บดี กระเดากันมามันสิเข้าบ่ กับลวกผักกับคักคักแน่พี่น้อง กินกับหยังกับเขาพี่น้องกับผักหอมดองผักหอมเพิ่นกับเขา กับผักเฮาลวกมาเองกับเขาข้าวเหนียว สุดยอด คุยอีกก่อน มันว่าเผ็ดแห้งเลยพี่น้องอันนี้เฮาสูตรนี่คือ เฮาปากแตก ผักหอมบัวคำนึง แซ่บ แซ่บแซ่บผักแซ่บเนี่ย โดยเฉพาะ ผักหอม สมผักหอมนี่ ตัวสู้โล่งแห้งพี่น้อง อย่าลืมเลยพี่น้องเด้อคุ้มค่ะอีหลีอันนี้ก็300กรัมกับปุกยังไงอันนี้400กรัมรวมน้ำสุดยอด ใส่กับปิ้งปลาดุก มามามาคำนี้เพื่อทุกคน
น้ำส้มผักกันนัวคัก เข้ากันคักขนาดพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่สนจิตสนใจอย่าลืมไปกดเอาในช่อง ตต Wanepetchpakin ตะกร้าสีเหลือง ตะกร้าสีส้ม แซ่บอีหลีรับประกัน ไปพี่น้อง ก่อนจากกันมื้อนี้ อย่าลืม แค่นี้กับมีไข่เจียวอีกอย่างเดี๋ยวคาบเขาเลยพี่น้อง แซ่บคักอีหลี ข่อยลองแล้ว อย่าลืม ตอนนี้นี่กำลังน่าสิเป็นแฟลชเซล กำลังมาใหม่ แค่ 79 บาท คุ้มโคตรคุ้ม คุ้มแฮง ไปอย่าลืมไปจัดกันเด้อพี่น้องเด้อ ไป